ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระรามสองพร้อมพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้ามยืนยันพบหลักฐานชิ้นส่วนไฟแช็กบนเตียงคนไข้ที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตสันนิษฐานผู้ป่วยจุดบุหรี่สูบเองด้วยมือขวาที่ไม่ได้ถูกพันธนาการแต่เคลิ้มหลับเพราะฤทธิ์ยาทำให้ไฟลุกไหม้ที่นอน เกิดพายุหมุนพัดถล่มสามตำบลในอำเภอสูงเม่นบ้านพังเสียหายกว่าร้อยหลังโรงรถเสาไม้สักขนาดใหญ่พังทับรถยนต์เสียหายหลายคันในอำเภอระดมเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือที่เชียงรายเร่งกู้เสาไฟฟ้าหักโค่นกว่า สี่สิบ ต้นหลายพื้นที่ค่ำนี้หลายหมู่บ้านยังตกอยู่ในความมืด เกิดเหตุรถไฟใต้ดินตกรางและพุ่งขึ้นมาบนบันไดเลื่อนของสถานีที่สนามบินนานาชาติโอแฮร์เมืองชิคาโกสหรัฐมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสอง คนเจ้าหน้าที่เร่งหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด พัดลมชาร์ป สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี